อ้าว
โอเคครับ อาจจะมาช้านิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับเพราะผม James Vapor ครับ ตอนนี้คือผมใช้โหมดล่องหนนะครับ แล้วก็เล่นเป็นตัวกู๊ดอยู่นะครับ ซึ่งเขาไม่รู้นะครับว่า
รถผีสิงหรือเปล่า
ใครขับนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นชื่อ แต่ว่าที่เห็นชื่อเนี่ย ของผมเนี่ย เปิดโหมดแอดมินนะครับ
ผมอดฟาร์มหมูเลย
แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นจะเป็นแบบนี้หมดเลย พิมพ์ไงแล้ววะ N A M E เฮ้ย N A M E
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงใครครับ
S M นี่ทุกคนของทุกคนจะเป็นแบบนี้เพราะนี่เซิร์ฟ
เมื่อกี้เสียงใครอ่ะ ฮัลโหลครับ
roleplay นะครับผม แต่นี่ผมเปิด name all นะครับ เป็นเฉพาะของแอดมิน คือตอนนี้เขาไม่รู้
ฮัลโหลครับ
เพราะนี่เป็นเซิร์ฟ roleplay แล้วนะครับ เงินเขียวทุกคนจะมีแค่1
อ้าว
ล้านบาท
จะพาเข้าเมืองทำไมอ่ะครับ
แต่ว่าของจะไม่หายนะครับ
ใช่อ่ะ
อันนี้เขาไม่รู้ว่าเป็นผมนะผมจะไม่พูดนะครับ โหล็อกรถด้วย เขาไม่รู้เลยว่าเป็นใครเห็นไหม
ผมจะไปฟาร์มหมู
รถก็จะวิ่งแค่200นะครับ ใครอยากคูณนะครับ ก็ไปหาช่างได้เลย จะมีช่างนะครับ
เจ้าของรถเหรอครับ
เดี๋ยวผมลองไปชนในแรปเปอร์ดู
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ รถใครอ่ะ ไม่ อย่าชน
เฮ้ยแรปเปอร์อยู่ไหมนี่
โอ้ย ผมไม่เกี่ยวนะ
นี่เห็นไหมผมจะล่องหนอยู่ คือพูดง่ายไม่มีใครรู้
เมื่อกี้
เฮ้ยผมเปิดผมถ่ายเอาถ่ายแล้ว
รถใครล่ะครับ
ตกใจ เห็นไหม roleplay แล้วก็จะบุบยุยี่อยู่นี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่า
ผมยังกลัวอยู่เลยว่านั่งรถกับใครอ่ะ
อยากเล่น roleplay ว่ะ ชอบ ผมเปิด เอาถ้าเกิดผมเล่นจริงๆนะ ผมปรับ ผมจะเปิดแค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ Sorry Bo เจ้าของเซิร์ฟนะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อช่องของผมกับพี่ตูนนะครับ
ผีหรือเปล่า
James Vapor โอ้ซีเฮดกับไมกี้ เดี๋ยวสองคนเจออยู่ เอาคนในแก๊งผมเองนะ
โอ้ย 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 ทำได้ด้วยเหรอครับ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เหินได้ด้วย
ไม่แท้แล้ว
เฮ้ย วัด เฮ้ย
ผมขออนุญาต ซ่อมรถให้น้องเขานะครับ
เล่นผิดคนแล้ว
ขอใช้ไม่รู้แอดมินนิดนึงนะครับ
อ้าว ผมตายอ่ะ จะทำให้ผมเกิดนั่นเดี๋ยวผมล่วงรถ
<laughs> ถ้าผมเกิดนะผมลงรถเจ๋งว่า
ผีชุบได้เลย ผีในรถชุบคนได้ด้วย พี่ครับ พี่แล้ว ผีวับได้ยังไงล่ะครับ กลัว
<laughs>
เอ้ย ลิน ผมขอลงที่ชุบผมหน่อยได้ไหม ผมอยากจะลงไปยิง
โอ้โหรถพังหมดแล้วผมอ่ะ
ชนทำไมครับ ชนทำไมเอ้ยคนนี้คุณ เอ้ย
ไอ้พวกนี้บัฟปั๊มเก่งจังวะ ไม่ใช่บัฟนะปั๊ม
ชนทำไมครับ
รถอะโคตรเก่งอะ เขาเพิ่มระบบมาเยอะมากระบบการ เสียงล็อกรถอะไรก็ มาหมดนะครับ คือเขาเปลี่ยนระบบใหม่หมดแล้ว ขออนุญาตนะครับผมขอโทษครับผมไม่รู้ว่าหา <laughs> ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย ไม่คือตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นผมนะ ขับรถให้น้องเขาเอ้าน้องเขาไปไหนแล้ว เฮ้ย น้องเขาหายเอ้ยเจ้าของรถหาย มันยังล็อกรถจ้อยๆอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวน้องนั้นเดี๋ยวผมไว้ทีหลังเขามีเบอร์ผมอยู่ เมื่อวานผมแกล้งน้องเขาเมื่อวาน คือผมถ่ายคลิปเลยผมก็โหมดแอดมินก็จะใช้แค่บางโหมดนะครับก็คือ name all นะครับ ไอ้ผมไม่ได้ใช้ มันไม่เห็นผมหรอกเอาจริง มันไม่เห็นผมบอกเลย ในไลกี้นะครับทุกคนส่วนใหญ่แก๊งผมหมดเอาจริง แค่เอียก็จะยิงนะแหม <laughs> เอาดิมึงตามกูเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือปืนนะเฮ้ย
ว้ายอ้าว
เนี่ยเห็นไหมมันไม่รู้ว่า
ทำไมคน
คือมันไม่รู้ว่าผมอยู่ในรถ
แต่อยู่ไหน
<laughs> เฮ้ยอยู่ไหน หาไปเถอะอ๋อ แล้วมันจะยิงผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้ามันยิงผมมันจะรู้ว่าเป็นผมทันทีผมขออนุญาตเปิดก๊อตโหมดเฮ้ยเอ็ม ตัวตึง คอปป้า DMK เอ็มนี่ก็ถือว่าเป็นตัวตึงอยู่เหมือนกันนะ ตึงทุกอย่าง เอาผมจะเอามันผมจะเอามัน คือไม่มีใครรู้อะว่าผมมาทำคลิปเอ้า เดี๋ยวผมโทรหาน้องนั้นแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจอเอ็มละ นั่นไงน้องคนนั้นอยู่นั่น66อ่ะ
เฮ้ยนั่นไง ขับรถมาไง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคครับ
นี่น้องคนนี้นะครับ ไอเอ็มอยู่ไหนวะ
พี่แอดมินใช่ไหมครับ
ไอ้แบ็คกี้เจอผม อย่ายิงเขานะอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา
โอเคครับ
เหี้ยแบ็คกี้เจอผมนะไอ้เหี้ย อย่านะอย่ามาทางนี้นะกูบอกให้นะกูเผินนะ
เขามีเรื่องทำไมอะครับ
กูเผินนะกูบอกก่อนนะ
ผมต้องยิงตอบโต้ไหมอะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ลูก ยางแตกแล้ว
เหี้ย เดี๋ยวเราเขาไม่ล็อกรถอ่ะ ใครผิดอ่ะ เดี๋ยวผมขอดึงน้องก่อน เหี้ย น้องเขาไม่ล็อกรถเองอ่ะ66ชื่ออะไรแล้ววะ สงสารน้องเขาว่ะ
อัน อุ้ย
อย่าไปยิงอย่าไปยิง คาดเข็มขัดคาดเข็มขัดไม่งั้นเดี๋ยวหล่นรถอีก
โอเคครับ
นะทุกเซิร์ฟเลยทำไมกูต้องตีลังกาอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ เกียร์ไงเกียร์ไง อ่า อาชาอาซุบลา เอาจริงๆผมไม่รู้จะแกล้งอะไรผมก็เลยแกล้งคนในแก๊งผมเอาเองเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ขอสวยๆดีวัยรุ่น ค่ะ ตายไปหนึ่ง ล่วงรถ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเอามันชุบตัวเองได้มันเป็น ซูเปอร์เวอร์ นะครับทุกคน เอาดิเอา ยิงกูได้เอา ต่อให้ผมไม่หายตัวมันก็ยิงผมไปได้เพราะผมกูตัวเล็กอยู่ใต้ท้องรถ
อุ้ย
เดี๋ยวผมจะล่อมาทางนี้นะครับอุ้ยไม่ทันละไม่ล่อแม่งละ
ราชาโป
นี่ผมขออนุญาตใช้แบบโหมดแอดมินนิดเดียวนะครับ
ยิงล้อได้ด้วย ไม่ต้องยิงตอบโต้หรอครับ
ไม่ต้องไม่ต้องนี่
โอเคครับ
โอ้สภาพกูนะ ไม่น่ารอดทุกคน โอ้สภาพกูขี่สู้ใครไม่ได้ดูทรงแบบนี้ ทำรถโง่ยังมีกู นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแกล้งคนอีกแบบหนึ่งนะครับ คือผมเนี่ยจะไปนั่งอยู่ท้ายรถคนอื่นนะครับ นั่งแบบเงียบ
เฮ้ยนั่นจะแอดมินเหรอ
ๆไหนแอดมิน
ทำไมผมเห็นเขาวาร์ปได้ด้วย
เฮ้ยเหิน เฮ้ยหลังคาสิ บอกหลังคาไม่หลังคา มากดให้แล้วมา ไอ้นี่ผมเล่นแต่คนในแก๊งไม่รู้ว่าเป็นผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวยังไง <laughs> ขอโทษนะทุกคนที่แบบ ดูไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเพิ่งตื่น ผมเพิ่งตื่นแบบงงๆเอ้าเยี่ยมันชนปั๊มสองคนนี้ดูทรงแล้วนี่ เดี๋ยวทำเสียงฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ไอ้โง่
ทำไมไม่หนีล่ะครับ
ได้ ฮ่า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  ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยปั๊มระเบิด ปั๊มระเบิดจัดเลยมันไปชนปั๊มอ่ะไอ้ไมกี้สัตว์
มีการ 555ด้วยเหรอครับ อุ้ย
ไมกี้ชนปั๊ม ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้พวกโง่ เอาแยะโอ้โหรถถีบมึงก็เอาเนาะมา ช่างเหอะก็ตอนนี้นะผมก็ นั่นแหละ ผมก็จะไปเกณฑ์คนต่อละเดี๋ยวไว้ดูตอนที่ผมเกณฑ์คนกัน นะครับโอเคไหมไป เอ้ยต่อเลยดีกว่าไหม เออเรื่อยๆเฮ้ยต่อดีกว่าเดี๋ยวมาแป๊บนึง มาจัดแล้วแหละเออจังหวะนี้มันทะเลาะกันเองนะมันนึกว่าไอคนที่พูด206เนี่ยนั่นน่ะ ตอนนั้นไอคนด่า ไอแจ็คกี้ไอโง่ เอ็งมันโง่เว้ย ไปไปไป โอ้ยพี่ตูนไม่เอานายกเซิร์ฟ ครับ จุด warp อุ้ยไปจุด warp ดีกว่าไปดูคนโซนต่อยดีกว่ามีป่ะ ถ้ามีนี่สนุกแหละ บอกให้ เฮ้ยมี ไอซิมไอโง่ ไอ106ไอโง่ไอ160ไอโง่ บน160ด้วยว่ะ
ฮะ160ผมใจเย็น
ไอโง่ ไอ23ไอโง่ ไม่รู้มันไม่รู้ว่าเป็นผมอ่ะเอาง่าย
โทษครับโทษครับ
เฮ้ยทำอะไรกันวะทำอะไรกัน
อะไรอะ ไม่ครับ
ทำอะไรกันครับ
ต่อยกันอยู่ครับ
ต่อยไหนต่อยให้ดูหน่อยครับ
หนึ่งรอน้องผมมาเรื่องผมไม่เต็มมันทับได้ได้ปะล่ะ
ทับได้ครับ
กดพิมพ์อะไรอะพิมพ์ทับได้อะพี่ ผมกด enter มันไม่ขึ้นอะต้องกดอะไรอะ ต่อไม่ตายเลยตายละ
เฮ้ยผมไปล็อกใครอ่ะ โอ้ยพอเล่นตัวล่องหนแล้วเล่นหมัดล็อกมันไม่ได้อ่ะ
นายต่อยใครอ่ะ
<laughs> นายต่อยใครอ่ะ
ไม่เอาต่อยใครอ่ะใครต่อยผมวะ
ยี่ผมต่อยไม่โดนนะทุกคน
แอดมินเหรอ
แอดมินแล้วอ่ะ นี่ผมเล่นหมัดล็อกนะทุกคนแต่มันไม่ล็อกให้อ่ะเล่นตัวล่องหนอ่ะ น่ะเห็นไหม
แอดมินมันต่อยผมอยู่อ่ะใครวะใครต่อยผมวะ
เอาจริงนะทุกคนผมเล่นยากมาก
ไม่เอา
<laughs> โอ้ผม
เพื่อนนายมายังอ่ะ
ขอโทษคนในคลิปด้วยนะครับเอ้ยคนที่ผมแกล้งด้วยนะครับทุกคนเลย นี่ผมเล่นหมัดล็อกนะเนี่ย ไปดีกว่าไม่ตัดไม่โดนโมโห เอาลูฟี่หรือไม่ก็ไอซิมน้องผมนะครับไอโนเวอร์เมื่อก่อนที่เล่นซ่อนแอบด้วยกัน
อุ้ยใครมันล่องหนเนี่ย ไหนวะ
โอ้โห
ใครเนี่ยอุ้ยต่อยกูได้ด้วยเอ้ยใครอ่ะ
ไม่จะโมโหโมโห
อุ้ยยอมแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วเฮ้ยยอมแล้วเฮ้ยหยุดดิ
เหี้ย เดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนแป๊บนึง ถอด HKIN ทรงผมเหรอ เออทรงนี้ไปเลยเวลาต่อยได้ต่อยโดนอ่ะแม่ ถอดหน้ากากถอดหน้ากากหน้ากาก เอาไหมนะไม่นะไหนอยู่ไหน ฮะ อาจจะเป็นติ๊กต่อ เอ้า
เอ้ยอันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ไอเจมโค อันนี้ก็ชื่อเจมนะครับเจมโคนี่ต่อยตึงอยู่เหมือนกันนะเอาเรื่องอยู่นะ
อันนี้บังวะเนี่ยบังวะเนี่ย
เอาว่าล่าสุดแล้วกูบังผมเปิดก้อนอยู่นะทุกคน นี่ผมเล่นกันแบบชิวๆคือไม่มีใครรู้ว่าเป็นผมอ่ะเอา ว่าจริงๆผมเล่นแบบนี้เก็บนิ้วอะ ไอ้พวกโง่ <laughs> ไอ้พวกโง่ ไอ้พวกกระจอก ไอ้พวกกระจอก
อุ้ยใครอ่ะ
ไอ้พวกกระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้กระจอก ไอ้ชายชายชาย ไอ้พวกกระจอกไอ้แก๊งโง่กูด่าแก๊งตัวเองแล้วแต่จังหวะนี้
ใครมันบัฟไว้เฮีย
ไอ้แก๊งโง่ ไอ้ DMK ไอ้โง่ ไอ้แก๊ง DMK ไอ้โง่
นี่ไงอยู่โซนต่อย
อ๋อแล้วมันบอกคนในดิสแล้ว ไอ้แก๊ง DMK ไอ้โง่ คือแก๊งผมไปผมด่าแก๊งเองอ่ะ โห โห โหมาแล้ว กลัวหมดแล้วเนี่ย หายจากใครไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปหาเจมส์ก่อน หายก็อดซิลล่า ไอ้แก๊ง DMK ไอ้แก๊งโง่ ไอ้วีนอม ไอ้แก๊งโง่ ไอ้แก๊งโง่ ไอ้แก๊ง DMK ไอ้แก๊งโง่ไอ้แก๊งกระจอก
มันด่าแก๊งตัวเอง
คน
<laughs> อยากชอบเลย ด่าแก๊งตัวเอง
โอ้ยเฮียก็อดซิลล่าแม่งรู้ว่าอะไรวะ
ฮาว่ะพี่
เฮ้ยเสียงดังเสียงดังถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปต่อ
อ๋อ
เฮ้ยใครก็ได้ให้ไปบอกไอ้นั้นอ่ะไปบอกไอ้วีนอมกับไอ้แรปเปอร์ว่าเอ้ยไม่รู้แก๊งใครเนี่ยเอ้ยไม่รู้ใครเนี่ยมาด่าแก๊งเราเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปบอกเขาป้าไหมเขาป้ารู้ไหม
รอยสักก็ดีรอยสักทำไงอ่ะ
รอยสักพี่ไปเปลี่ยนได้ไหมมันลบรอยสักได้พี่
เอ้ยไม่อยากลบ
พี่เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงพี่เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงพี่แล้วแอปแปลงเสียง
ได้
แล้วลองดูคนในแก๊งลองดู
เอ้ยเราปลอมตัวไป
ไม่
เออน่ะ
เราปลอมตัวไปแกล้งไอ้เวนอมดีกว่าไป
เอา
เออ
เฮ้ยแต่พี่ขี้เกียจใช้แอปเสียง
เอาเลยเลยแกล้งวีนอมเลย
ขี้เกียจ
เราเดินไปเฉยๆแล้วเราไม่พูดอะไรเราก็ต่อยมันอะ
วีนอมไม่อยู่
อ่ะได้ ไป โอ้ยเย้กูวิ่งเร็วด้วยนะ คิดตุ วิ่งไปไหน
อย่างผม1-1อยู่เพิ่งผม1-1อยู่
หนึ่งหนึ่งอยู่ด้วยไอ้นะ หนึ่งหนึ่งแล้วไงอะฮะไอ้วีนอมฮะ ไอ้แก๊งกาชอ โอ้ไม่ดุเลย ไอ้คนนี้ไม่ฟังอะ
อุ้ยเอ้า
ฉอลง
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็น
เอาดีเอาดีต่อยกับน้อง
มีคนมาบอกผมว่า
วาร์ปเกินนายวาร์ปเกินอ่ะนายตัวผู้หญิงอ่ะแป๊บนึงนะ
เอ้ยพี่เอ้ยเอาเล่นมีกันแล้วเล่นมีกันแล้ว
ไม่ใครต่อเอ้ยแล้วผู้หญิงนั้นใคร โอ้โหเหี้ยหน้ากูผู้ชายเดี๋ยว กูมากัน เดี๋ยวแกล้งนี่กัน ไม่กูตาใครอะเอ้ยโอเค นี่คือหมัดลับ แล้วไม่ได้ อาติ๊กตอกไอ้เพลงนี้อะไรไม่รู้อะ ปิ้วปิ้วปิ้วชิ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 วอะไรไม่รู้อะ ไปเถอะไป เดี๋ยวจบคลิปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวหรอก เกลียนคนแกล้งพวกนี้เถอะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง เอ๊ะ ไอ้แก๊งโง่ ไอ้แก๊งโง่
ไม่อยู่ไม่อยู่
โหเหี้ยอะไรวะกอซิล่าอะไร
<laughs> เอ้า
ไอ้แก๊งกระจอก
อุ้ย
แก๊งกระจอก ไอ้กาไอ้แก๊งกระจอก
ชิบหายละเฮีย
เรียกเหี้ยแล้ว ไอ้แก๊งกระจอก คือได้หมดทุกตัวแหละแก๊งพวกมึงอ่ะ
โอเคครับ
มันเป็นเรื่องเหี้ยมาไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ผมไม่ได้อยู่ในดิสไหนเลย
ไอ้แก๊งกระจอก แน่จริงก็มาสิ
เหี้ยหน้าตากวนไม่ให้อ่ะ
ว่ามึงก็มาดิ
เอาจริงนะไม่รู้มันจะทำไงต่อเนี่ย
มึงก็มาดิกูให้ทุกคนเลยมาดิ
ตลอดเดินแล้วตลอดด้วยจริงเลย
พ่อมึงก็มาดิเฮ้ย ไอ้ตุ๊ดที่ใส่มาด่ะเฮ้ย
วิ่งนะกูวิ่งนะไม่รู้นะ ไม่วิ่งตามนะ ตาลาคะ
ครับผม
ตาลามีแฟนยังคะ
อะไรนะครับ
ตาลามีแฟนยังคะ
อ๋อยังไม่มีครับผม
อันนี้ขอขี่ได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ขอขี่รถตาลอได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับผมขี่ตลอได้อยู่
เฮียขี่ตลอไอ้สัตว์ พวกตลอคิดจริง
ห้ามขี่รถเล่นครับสุดหล่อและสุดสวย
อะไรนะคะ
ห้ามขี่รถเล่นครับ
อ๋อค่ะ อันนี้คุณตาลออยู่จังหวัดอะไรคะ
อะไรนะครับผม
ตาลออยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อไม่บอกครับผม
หนูเพิ่งเข้ามาเล่นได้ประมาณ2-3 วันค่ะ
อืม
หนูหาแฟนอยู่
อ๋อครับผม
กูทำตัวไม่ถูกไม่เคยขี่ผู้ชาย
ฮัลโหลครับ
เนี่ยเอาคนนี้นะครับเสียงหล่อครับผม
ผมอยากจกปูนเนี่ยต้องซื้ออะไรอ่ะ
อ่าใช่ครับเห็นด้วยครับเห็นด้วย
อ่าตาลอ
ต้องซื้อบัตรนะครับผมแล้วต้องรอมันไม่มีตำรวจเข้ามาเล่นนะเด็กมีแต่ผมคนเดียวอ่ะ
ตาลอคะเป็นแฟนกับหนูไหมคะ นี่
อ๋อยังครับ
เรียบร้อย ตำรวจโดนแล้วอ่ะ
ได้ไหมคะ ได้ไหมคะคุณตาลอ
อ๋อตอนเรายังไม่รวยพอที่จะมีใครครับยังไม่อยากเลี้ยงดูใครครับผม
โอ้ยหนูกินข้าววันละมื้อเองค่ะ
ใช่หรอ
ใช่
อืมชื่ออะไรครับเนี่ย
ตลทำผิดกฎหมายนะครับ
อะไรนะ
ทำผิด
ฮะ
ตลเอาเงินแดงผมไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
คนไหน
ผมไงหัวแดง
ให้ผมคนไหนเอาไปอ่ะ
โอ้ไปแล้วผมไปแล้วครับตาลอ
ๆตำรวจเอาไปอ่ะตำรวจเอาเงินแดงผมไปอ่ะ
ทรงผมโคตร
เฮ้ย
ตำรวจขโมยเงินผม
เท่
<laughs> ตลอปลดล็อกรถผมจะขึ้นเดี๋ยว
ไม่ให้
เอาผมไปกับตลอ
ไม่เอา ไม่มีเคส
เอาเนี่ยไปเร็วผมชิปอีแล้วนี่
นุ่นนุ่นนุ่มผีเซ็กนุ่น
เฮ้ยไม่เอาผมไปกับตลอนี่เนี่ยเอา
ไปไหน
เฮ้ยผมเป็นผบนะนี่
ตลจะไปไหนตำรวจจะไปไหน
ไม่ไปไหนนะครับไม่มีเคสเด้งนะครับผม พักครับผมตอนนี้พักอยู่
อยากให้ quest เด้งไหมครับ
ยากครับผม
รถตลอไปซ่อนได้ไหมนี่
ทำไม คุณมองหน้าตัวมันเดี๋ยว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 
อ๋อ
ไหนอะ
เดี๋ยวผมเรียก
ผมชอบครับผม
ตลอ
พวกก่อนครับเดี๋ยวผมเรียกพวกก่อนครับ
ตลอไม่เอาแฟนเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยขี่ตลอได้อยู่นะ
ไม่อยากขุดทองครับโทษทีครับผม
เมื่อกี้เลยนะรถตลอขี่ได้ไหมอ๋อรถตลอขี่ได้แต่ขี่ตลอได้อยู่นะ ยังเที่ยวอ่ะไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ผม
ตลกอะไรวะคนไหนพูดวะ
บอกให้คุณคุกเข่าผมบอกให้คุณคุกเข่าครับออกนอกเซฟ
อ๋ออยากรู้ว่าพูดตอนไหน
โดนนะ
คือ
นี่ผมนี่ขู่เลย
ตลออยากรู้ไหมว่าพูดตอนไหน
คืออะไรพูดตอนไหน
เออไปดูในช่องเลย
ฮะ
ไปดูในช่องนู้นอันนู้น ที่เป็นรูปบังอ่ะนะไปดูอ่ะ
คืออะไร
ไปดูใน YouTube อ่ะ <laughs> ช่องนะคนหาเอา
มันทำไมดูทำไมคืออะไร
ตลอพูดอย่างเสียวอ่ะ <laughs> ขึ้นตลอได้อยู่นะขี่ตลอ
เสี่ยวเออร์เสี่ยวเออร์ อ่าเสี่ยวเออร์
พูดเล่นไป
โอเคโอเคโอเคปิดคลิปก่อน
หงเป้งหงเป้ง
ไหนอะ
ไม่ไหวแล้ว
หาแป๊บนึง
ว่าไงเสี่ยวเออร์เอาน้ำชาให้หน่อยดิเสี่ยวเออร์
หงเป้งเป้ง
แล้วเดี๋ยวพี่เจมส์ทำไมหน้าพี่เจมส์เป็นงั้นอ่ะ
หงเป้ง
ผมเหรอ ยังไงเฟี้ยวไหม
ใช่ โอ้ ขำตลอดไม่พอมาขำพี่เจมส์อีก
นี่ไงไอ้นี่ไงอะอะไรนะไอชื่ออะไรนะดาเคนดาเคน
อ๋อดาเคน
แต่เสียดายไม่มีรอยสักมังกรอ่ะ
เราไหนผมหา ช่องเจอแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ
เออเดี๋ยวผมกำลังจะปิดคลิปเดี๋ยวเราผมลงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น้
โอ นึกว่า stream
ไม่
ลงคลิปด้วย
ลงเดี๋ยวลงเนี่ยจะลงแล้วเนี่ย
เกินไป
จะลงแล้วเนี่ยแป๊บนึงสิ
ตำรวจแข่งมอเตอร์ไซค์กับผมเปล่า
อ๋อกลัวผมกลัวชนะดิครับ
ขโมยรถ
มา
โอ้โหกูชนะด้วย
ได้มาจุกกับผมก็ได้มา
โอเคผมไปแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปชดเชยนะครับเพราะช่วงนี้ผมมีงานประจำแล้วผมไม่ค่อยได้ลงอ่ะทุกวันพุธอ่ะ แต่ก็นั่นแหละลงทุกวันพุธนะครับ แต่คลิปนี้ผมน่าจะลงเลยนะครับเพราะมันเลยมาอาทิตย์หนึ่งกว่าอาทิตย์กว่าแล้วแหละ8 วันแล้วแหละ คลิปนี้ลงวันเสาร์นะครับเป็นคลิปพิเศษแล้วกัน เอ็ม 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 เอ็ม
ในประเทศนี้ไม่มีใครอยากเป็นตำรวจเลยเหรอวะเนี่ย
ไอเอ็มไอเวน โอเค ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกัน บ๊ายบาย จุ๊บวะ